สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับช่องทุกสิ่งล้วนน่ายินดี วันนี้มานำเสนอแกงหอยขมเจนั่นเอง มังสวิรัติทานได้นะผม เราไปดูวัตถุดิบกันเลยนะผม วัตถุดิบก็จะมีไม่ยากเลย ทำง่ายๆนะผม ผักพืชผักตามสวนของเรา ก็จะมีชะอม มีเห็ดออริจิ แล้วก็มีใบชะพูนั่นเองนะครับผม ประมาณนี้ เรา ใบชะพูจะเยอะกว่า ชะอมนะผม คือชะอมนี่มันเสมือนกับว่ามีพริกแกงด้วยครับผม พริกแกงแดง หรือว่าพริกแกงใต้ เราเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ หรือว่าใส่ผสมกันก็ได้ นะผม ชะอมเนี่ยมันเป็น เหมือนกับว่าเราเวลาเราแกงเขียวหวานแกงเขียวหวานหรือว่าผัดมะเขือเราจะใส่ใบโหระพา นั่นแหละครับผม มันเป็นการชูรสอย่างหนึ่งนะผม เราเอาเห็ดออริจินะผม หั่นผ่าครึ่งไปย่าง การเอาไปย่างเนี่ยมันจะทำให้ เขาเรียกว่าอาหารของเรามันชูรสมีความอร่อยยิ่งขึ้น มันจะมีความเหนียวเหนียว มันจะมีความแบบกรึบๆ มันจะมีความแบบ เฮ้ย มันเหมือนหอยอ่ะ ประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้นะครับ เราย่างเสร็จแล้วเราก็มาหั่น มาหั่น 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 เนาะ ประมาณนี้ แล้วเราก็เอาใบชะพูอ่ะมาหั่น หั่น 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 ตามของเรา การทำอาหารเจ อาหารมังสวิรัติเพื่อสุขภาพ เพื่อสิ่งที่ดี และการปรุงอาหารก็เพื่อ เขาเรียกว่าปรุงตามสไตล์ของเราที่เราชอบ เนาะ ประมาณนี้ สำหรับท่านใหม่ๆ ถ้าเราปรุงอาหารทำอาหารเจ แล้วฝึกฝนทำอาหารเจเนี่ย รสชาติไม่ขึ้นใส่ผงชูรสไปเนาะ หรือว่ารสดีเจ นะผม เราอาจจะคือเรายังติดกับเครื่องปรุงพวกเป็นรสดีอะไรเงี้ย อย่างแกงเนี่ย เราแกงแล้วเราแบบไม่ชูรส มันไม่ รสชาติมันไม่ขึ้น ใส่ผงชูรสไป หรือว่าใส่น้ำมันหอยเจก็ได้นะครับผม ประมาณนี้นะ แต่ในวัตถุดิบของผม การปรุงของผมก็มีแค่ซีอิ๊วขาว รสดีเจ แล้วก็น้ำตาลแค่นั้นเอง ก่อนอื่นเราก็ หั่นอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็ตั้งกระทะ แล้วก็เราก็เทกะทิลงไป เคี่ยวให้กะทิแตกมัน การเคี่ยวกะทิให้แตกมันจะทำให้แกงของเราไม่เสียง่าย แต่ถ้าท่านใดไม่ชอบกะทิแตกมัน เราก็เทกะทิลงไป สักพักหนึ่งเราก็ ใส่พริกแกงลงไปผัดเลยนะครับผม แต่มันจะเสียง่ายเนาะ เรา ของผมเนี่ยผมจะเคี่ยวกะทิให้แตกมัน เอาพริกแกงลงไปผัดให้หอม พอมันหอมเสร็จแล้ว เราเอาเห็ดลงไปผัดให้หอม ผัดให้หอมเสร็จแล้ว เราเอาหางกะทิเทลงไป กะทิเราจะใช้ประมาณกล่อง2กล่องแล้วแต่เรานะ แล้วแต่ความชอบความมันมากมันน้อยแล้วแต่เรา แต่ มันของกะทิเนี่ย มันเป็นธรรมชาติ มันดีกว่าน้ำมันพืชทั่วไป นะครับผมประมาณนี้ แต่เราอ่ะไปตามกระแสของฝรั่งเยอะเกินไป นะครับผม มันก็เลย เสพกับเสพมันว่าเราได้เสพติดกับตรงนั้นคือ ฝังจิตฝังใจว่าการกินน้ำมันพืชเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะ ประมาณนี้ หรือว่ากิน น้ำมันมะพร้าวไม่ดีนะ ทุกวันนี้ก็ยังหันมากินน้ำมันมะพร้าวเห็นไหม นะผม น้ำมันมะพร้าวเป็นน้ำมันที่ดี เป็นน้ำมันดีนะผมบอกไว้เลย เสร็จแล้วพอเราใส่หางกะทิลงไปแล้ว น้ำเดือดเราก็ปรุงนะครับผมแล้วก็ปรุงไปเลยไม่ต้องให้รอให้น้ำเดือดเราก็ปรุงไปเลยปรุงด้วย รสดีเจ น้ำตาล นะครับผมแล้วก็ ซีอิ๊วขาวเพื่อความหอมพอน้ำเดือดแล้วก็น้ำเดือดเราค่อยใส่ใบชะพูลงไปนะค่อยใส่ใบชะพูอย่าไปใส่ค่อยๆใส่ก่อนให้มันสลบค่อยๆใส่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  น้ำคลุกคลิกคลุกคลิกจะอร่อยนะครับผม เสร็จแล้วก็ใส่ลงไปแล้วเราก็ชิมให้ได้รสชาติตามที่เราต้องการ นะครับผมท่านใดที่ไม่ทานรสดีเจ หรือว่าผงชูรสเจ นะครับผมแต่อยากทาน มันมีรสดีเจแบบทำจากพืชก็คือทำจากใบชะยาผมมีสูตรลง ไว้อยู่นะครับใน YouTube เข้าไปดูได้หรือว่าถามผมได้นะผมอันนี้ผมก็ชิมแล้วรสชาติโอเคแล้วอย่างที่ผมปรุงไป ไหนมีพรีเซนเตอร์มีคุณพี่ด้วยพี่ชายมาช่วยชิมนะจ๊ะ รสชาติโอเคแล้วก็ใส่ชะอมลงไปพอเราใส่ชะอมลงไปแล้วก็พร้อมจัดเสิร์ฟเลยนะครับรสชาติที่อร่อยอร่อยมีอะไรสงสัยสอบถามกันเข้ามาได้ร่วมศึกษาไปด้วยกันอนุโมทนาสาธุกับพี่ๆทุกท่านขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ